หนึ่งเนี่ยก็ลงลึกลงไปเลยค่ะ นะการช่วยเหลือประชาชนระเบียบเบิกจ่ายลงลึกจนกระทั่งถึงหนังสือซักซ้อม ดังนั้นท่านอาจจะต้องอ่านมากขึ้น ว่าแต่ละขั้นตอนในการทำงานของเราเนี่ยระเบียบประกอบด้วยหนังสือสั่งการเนี่ยมีอะไรบ้าง ความหมายค่ะความหมายเน้นเน้นนะคะในเรื่องของความหมาย ดังนั้นในส่วนของการที่เราจะสอบเราต้องอ่านความหมายเยอะๆแต่ถ้าเราปฏิบัติงานเราแค่เอาความหมายมาเพื่อประยุกต์ในการทำงานเฉยๆว่าเอ๊ะในการทำงานความหมายเนี่ยมันคืออะไร เพื่อจะขยายความในเรื่องนั้นๆเพื่อให้เราทำงานได้ได้ได้ถูกต้องอ่ะ แต่ถ้าสอบท่านต้องจำอ่ะท่านต้องจำบางทีบางเรื่องมีผลบังคับเมื่อไหร่ นะเราจะดำเนินการวางฎีกาตั้งแต่เมื่อไหร่นับต่อนับแต่นับถัดท่านต้องจำหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นความหมายของการทำงานเนี่ยนับต่อนับแต่นับถัดมันคืออะไรเนาะ นะคะแล้วบอกว่าเวลาท่านยืมเงินท่านส่งใช้ ท่านจะเบิกเงินท่านจะส่งใช้ เขาบอกว่านับแต่ นับแต่เราเดินทางกลับ นะคะนับแต่นะคะเพราะนับต่อนับแต่นับถัดนับแต่เราก็คิดนับเลยนับต่อเราก็นับเลยใช่ไหม นับต่อเรานับถัดแต่นับแต่เราต้องนับเลยอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นความหมายมันจะเหมือนกันไหมล่ะ เราเคยถามนักกฎหมายนะคะว่าเอ๊ะการนับต่อนับแต่นับถัดเนี่ย ถ้าตามความเข้าใจคนปฏิบัติงานเราบอกนับแต่มันคือต้องนับเลย คุณก้าวเท้าเข้าบ้าน คุณออกจากไปราชการชั่วคราวกลับมาถึงนะคะนับ แต่ถึงมันก็ต้องนับตอนเราก้าวเท้าอ่ะก้าวเท้าปั๊บเรานับเลย ถามนักกฎหมายเขาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆอย่างที่ท่านเข้าใจอ่ะมันถูกต้องแล้วค่ะ แต่ถ้าหากถามทางกฎหมาย นะกฎหมายคนนี้ก็คือกฤษฎีกาเนาะถามท่านทวีชัย นะคะท่านก็บอกว่านับแต่นับต่อนับถัดมันก็คือนับถัดหมด เอาแล้วถามว่านักกฎหมายจะเขียนให้เราทำไมในเมื่อเราไม่ใช่นักกฎหมายตรงๆอ่ะก็เขียนให้ทุกอย่างมันนับแต่เลยไอ้นับต่อไปเลยดีไหมหรือนับถัดไปเลยดีไหม เพราะนั่นจะตีความทำไมกันคะ ใช่ไหมคะแต่ในเมื่อระเบียบกฎหมายมันออกไปแล้วท่านก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าไอ้นับแต่นับต่อนับถัดเขาถามทางกฎหมายหรือในเรื่องของแนวทางปฏิบัติ เพราะแนวทางปฏิบัติเราบอกนับ แต่ถึงมันต้องนับเลย นับถัดเนี่ยเราต้องถามว่าวันนี้รับเมื่อไหร่ถัดเลย เราวางฎีกาเบิกจ่ายเงิน หน่วยงานผู้เบิกต้องเป็นคนวาง หน่วยงานผู้เบิกวางฎีกาเนี่ยนะคะส่งมากองคลังอ่ะกองคลังรับฎีกา ให้เสนอให้เสร็จสิ้นภายในสามวันทำการนับถัดจากวันที่รับฎีกา มันชัดเจนอ่ะ ประทับตาวันนี้เขานับวันพรุ่งนี้ นะคะเราบอกหนี้ถึงกำหนดชำระ หน่วยงานผู้เบิกต้องวางฎีกา ภายในห้าวันห้าวันอะไรคะ ห้าวันอะไรคะเมื่อก่อนนี้เราเรียกว่าห้าวันเฉยๆแต่